แล้ว มนสิการ มนสิการกับวิตกเนี่ยต่างกันยังไง
วิตกยก มนสิการมุ่งเข้าหา
ฮะมนสิการก็แปลว่านำสัมปยุตธรรม ให้แล่นไปหรือมุ่งต่ออารมณ์เป็นลักษณะใช่ไหม ส่วนวิตกก็ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์เป็นลักษณะแล้วต่างกันยังไงเอา เอาต่างไงช่วยอธิบายหน่อยที ใครอธิบายเจตสิกมาแล้วเนี่ย เอาย้ำหน่อยอ่ะ ไปไม่เป็น
กราบนมัสการกับขอโอกาสเจ้าค่ะพระอาจารย์ ถ้าเป็นวิตกอะค่ะก็คือเหมือนจะยกยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ก็คือ ลักษณะถ้าท่านเป็นความเข้าใจของหนูก็คือเหมือนกับเริ่มต้นที่เราจะ คิดถึง เรื่องใดเรื่องหนึ่งหรืออารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเนี่ยก็คือวิตกจะต้อง ทำงานก่อนอย่างนี้หรือเปล่าเจ้าค่ะพระอาจารย์แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อเราใส่ใจมนสมนสิการก็จะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเจ้าค่ะพระอาจารย์
อ้าวอ้าวท่านธรรมวุฒโธหน่อยเดียวอธิบาย เอออธิบายกันยากจังเลยใช่ไหมอธิบายยากมาก
กับขอโอกาสพระอาจารย์ครับ ตัวมนสิการเจตสิกเขาเป็นสัพพจิตตสาธารณเจตสิกเขาประกอบในจิตได้ทุกดวงแม้กระทั่งตัวจักขุวิญญาณ ที่ ต่อให้ไม่ได้ตั้งใจที่จะดูแต่ว่าตัวมนสิการเขาก็ทำหน้าที่เขาก็เขาก็มุ่งไปสู่ อารมณ์คือสีแล้วก็ทำสัมปยุตธรรมให้มุ่งไปสู่อารมณ์ด้วยเขาก็ทำหน้าที่ไปตามตามหน้าที่ของเขาเนี่ยครับอาจารย์ ส่วน วิตกเนี่ยเป็นสภาวะธรรมที่เขายกจิตไปสู่อารมณ์ แล้วก็ยกตัวสัมปยุตธรรมไปสู่อารมณ์ด้วยไงครับอาจารย์มันเหมือนเป็นตัวที่ เอ่อเหมือนผลักดันให้ จิตและเจตสิกไปคิดถึงอารมณ์นั้นไงครับอาจารย์
อืม แล้ว ตัว วิตกอ่ะ
ตัววิตกเนี่ยเป็นตัวยกครับอาจารย์เป็นตัวยกเป็นตัวที่คิดถึงอารมณ์เป็นตัวที่ ยกทั้งสัมปยุตธรรมยกจิตเจตสิกไปสู่อารมณ์ครับอาจารย์ ทำให้ทำให้คิดอารมณ์ แต่ตัวมนสิการเนี่ยเขาตัวเขามุ่งไปสู่อารมณ์ แล้วก็เหมือนว่าจิตและเจตสิกก็เลยพลอย ตามไปสู่อารมณ์ด้วยไงครับอาจารย์
อ๋อความต่างกันคือ
รู้สึกว่าตัววิตกเนี่ยจะมีพลังในการ ในการนึกถึงอารมณ์มากกว่าครับอาจารย์
เพราะ
อืม
ท่านไหน
ขอ ทดสอบขอโอกาสครับพระอาจารย์ครับ เอ่อที่ผมเห็นความต่างนะครับก็คือว่า คำว่ามนสิการ หรือเรียกว่ามนสิการเจตสิกตัวนี้เป็นอารมณะ อารมณะ ที่เป็นอารมณาอารมณะมนสิการเนี่ย เขาเป็นเหมือนการชี้ไปหาอารมณ์ว่าอารมณ์อยู่ที่ตรงไหนเนี่ยบรรดามนสิการเจตสิกก็ให้บรรดาสัมปยุตธรรมนั้นน่ะ มุ่งไปหาอารมณ์ คืออารมณ์อยู่ที่ไหนมนสิการเจตสิกก็พาชี้ชี้อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น แต่พอวิตกเนี่ยมันเป็นการยกอารมณ์ขึ้นสู่ ยกอารมณ์สัมปยุตธรรมขึ้นสู่อารมณ์ วิตกเขาจะยกตัวกาม ที่เป็นไปกับกามวิตกที่เป็นไปกับพยาบาทวิตกที่เป็นไปกับวิหิงสาวิตก หรือที่เป็นไปกับเนกขัมมะวิตกที่เป็นไปกับอพยาบาทวิตกที่เป็นไปกับอวิหิงสาวิตกเขาจะยกจะยกอยู่ เขายกในเรื่องใดแล้วเนี่ยก็ทำให้บรรดาสัมปยุตธรรมนั้นคล้อยตามโดยความเป็นกุศลอกุศล ครับอาจารย์ก็ที่ผมเข้าใจอย่างนี้นะครับ
วิตกเนี่ยเขาสามารถยกธรรมะที่เกิดพร้อมกับตนสู่อารมณ์ หมายความว่า ยกเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ญาณขันธ์นะ ยกขึ้นสู่อารมณ์วิตกเนี่ยเขายกคิดอารมณ์นั้นนั้น ส่วนเจตนาเนี่ยต้อง ต้องลากสามตัวมาจะเห็นความต่าง เอาเจตนาเขากระตุ้นเตือนธรรมที่เกิดพร้อมกันกับตนเนี่ย อันวิตกยกสู่อารมณ์แล้วให้ประกอบกับ ให้รวมกันกับตน คือวิจวิตกยก ยกสัมยุตธรรมสู่อารมณ์ใช่ไหม เจตนาก็กระตุ้นเลย กระตุ้นธรรมะที่วิตกยกขึ้นมานั้นน่ะ ดุจแม่ทัพกระตุ้นทหาร ให้มารวมกับตนในสนามรบ ส่วนตัวมนสิการะเนี่ย มนสิการะเนี่ย สามารถทำให้ธรรมที่เกิดพร้อมกันกับตนอันวิตกยกขึ้นสู่อารมณ์แล้วประกอบอยู่กับอารมณ์ ดุจอะไรเหมือนนายสารถี ที่ประกอบม้าอาชาในไว้ กับรถ มันเป็นอย่างนี้ทำสามประการเนี่ยวิตกก็ดีเจตนามนสิการเนี่ยมันต่างกันอย่างนี้แต่มันทำงานเกื้อกูลกันอย่างนี้ พอมองเห็นภาพไหม วิตกเขาสามารถยกธรรมที่เกิดพร้อมกับตนสู่อารมณ์เนี่ย ยกมีหน้าที่ยก แต่เจตนา กระตุ้นต่อเลย กระตุ้นเลยวิตกยกมาแล้วใช่ไหม ก็กระตุ้นในตัวธรรมะที่วิตกยกนั่นแหละ สู่อารมณ์นั้นไว้แล้วให้ประกอบรวมกันกับตน ให้มารวมกันกับตนดุจแม่ทัพเลย กระตุ้นทันทีว่าเจตนากระตุ้นให้ผัสสะทำหน้าที่ เวทนาทำหน้าที่สัญญาทำหน้าที่ ใช่ไหมสังขารทำหน้าที่จิตทำหน้าที่ บอกทำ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 เหมือนหัวหน้าก็ได้อย่างอย่างสมมติว่าท่าน สันติพโลเป็นเป็นหัวหน้าในห้องนี้ ก็บอกเลยว่าคุณทำหน้าที่ตรงนั้นนั่งตรงนั้นนั่งตรงนั้นนั่งตรงนั้นเนี่ย ส่วนวิตกยกบอกว่าเข้าห้อง เข้าห้องมา ให้ให้เข้าห้องเรียนห้องห้องฟังธรรมะ วิตกบอกว่า เออ ไอตัวเจตนาบอกกระตุ้นเลย บอกว่าทำหน้าที่ตึ๊ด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 ต่างกันนี่แหละนั่งตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นเบ็ดเสร็จปุ๊บมาเก็บรายละเอียด มนสิการเลย ก็สามารถทำให้ทำให้เกิดพร้อมตนนั้นอันที่วิตกยกขึ้นสู่อารมณ์แล้วให้ประกอบอยู่กับอารมณ์ บอกมุ่งอยู่กับอารมณ์นะ อย่างนั้นแต่มนสิการบอกว่าให้มุ่งอยู่กับการฟัง มุ่งอยู่กับการฟัง เอาไว้ เหมือนนายสารถีประกอบม้าชาในไว้กับรถนั่นแหละ ให้มาอยู่กับรถนี้อย่าไปที่อื่น เนี่ยมนสิการมีหน้าที่อย่างนี้ อารัมมณปฏิกาปาฐกมนสิการมีหน้าที่อย่างนี้ประกอบ ตัว ธรรมะที่วิตกยกขึ้นน่ะให้ประกอบไว้กับอารมณ์ ให้มุ่งต่ออารมณ์ อย่าไปทางอื่นอย่ากระจัดกระจาย ใช่ไหม วิตกยกมาแล้วเจตนาก็กระตุ้นให้ทำหน้าที่แต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวมนสิการก็มุ่ง มุ่งสัมยุตธรรมให้สู่อารมณ์นั้นโอเคไหมครับ มันต่างกันอย่างนี้อารมณปฏิปาฐกมนสิการคือตัวมนสิการละ ฉะนั้นตัวเจตนาตัววิตกก็ดีเจตนาก็ดีตัวมนสิการก็ดีมีความต่างกันอย่างนี้เกิดร่วมกันแต่ทำหน้าที่ต่างกันอย่างนี้ พอมองเห็นภาพต่างกันไหม ว่าไงหมอแจงเห็นภาพหรือยัง
เห็นภาพเจ้าค่ะขอโอกาสเจ้าค่ะ เหมือนกับว่าตัวที่ทำหน้าที่คือตัววิตกเนี่ยทำหน้าที่ยกสัมปยุตธรรมมุ่งสู่อารมณ์เจ้าค่ะ
ใช่ใช่
เป็นตัวที่ทำหน้าที่ก่อนพอ พอเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อสู่อารมณ์แล้วเนี่ยตัวเจตนาก็ทำหน้าที่กระตุ้นเตือน
กระตุ้นเตือน
สัมปยุตธรรมแต่ละตัวให้ทำหน้าที่ของตนของตน
ที่ต้องบอกว่าให้ต้องบอกว่าให้
ส่วน
ทำหน้าที่กระตุ้นเตือนธรรมะ ที่เกิดพร้อมกันกับตนที่วิตกยกขึ้นสู่อารมณ์แล้วนั่นแหละ ให้ทำหน้าที่
เจ้าค่ะ
ให้ทำหน้าที่
เจ้าค่ะ ส่วนมนสิการเนี่ยเขาทำหน้าที่ นำทำสัมปยุตธรรมให้ประกอบอยู่ในอารมณ์ที่วิตกยกขึ้นแล้วเนี่ยให้ประกอบอยู่
มุ่ง
เหมือนกับสารถีที่ประกอบม้าอาชาไนยกับรถไม่ให้ไปคนละทิศคนละทางเจ้าค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่นั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละ อย่างนี้แสดงว่าเข้าใจ แล้วเห็นภาพชัด เวลาไปมนสิการถึงสภาพธรรมสามประการนี้เวลาไปเจริญวิปัสสนาญาณจึงจะได้เห็นต่าง ถ้างั้นมึนงงมองไม่เห็นจะเจริญวิปัสสนาแยกธรรมะเหล่านี้ไม่ได้ นี่เป็นปัญหา สำหรับบุคคลที่จะเข้าไป ดูลักษณะดูการทำกิจและดูอาการปรากฏเหตุใกล้ของสภาวธรรมเหล่านี้ก็แยกกันไม่ออก เข้าใจไหม วันนี้ยากไปไหม